สวัสดีค่ะ มาพบกับ HomeDD by Agent J-U เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านบ้านพฤกษาสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่บางใหญ่ค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ 42.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 95 ตารางเมตร ฟังก์ชันเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมในนะคะ มีขนาดเทียบเท่ากับบ้านแฝดได้เลยค่ะ พื้นที่รอบบ้านค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ ส่วนทิศหน้าบ้านจะเป็นทิศเหนือนะคะ บ้านหลังนี้มีโถงกลางบ้านค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่ เยอะทีเดียวค่ะ สามารถดัดแปลงได้เป็นโซนรับประทานอาหารหรือว่าเป็นโซน living ของบ้านได้นะคะ บริเวณรอบบ้านเดิมเจ้าของน่าจะชอบปลูกต้นไม้ค่ะณตอนนี้ไม่มีคนดูแลก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้บดบังทัศนียภาพไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างกันนะคะ ตัวส่วนของโครงสร้างตรงบริเวณนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรชำรุดเสียหายนะคะ ยังใช้งานได้ดีค่ะ ส่วนตัวพื้นของบ้าน ก็ยังใช้งานได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน และก็มี 1 ห้องน้ำนะคะ เดินขึ้นมาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราไปชม Master Bedroom กันก่อนนะคะ Master Bedroom จะหันไปทางหน้าบ้านค่ะ ทิศหน้าบ้านของเราเป็นทิศเหนือ ค่อนข้างโปร่งเลยค่ะ สบายตาเลย มีระเบียงให้นิดหน่อยนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนถัดมาเลยดีกว่านะคะ ออกมาจาก Master Bedroom ก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นบนของเรา และห้องนอนที่ 2 ค่ะ นี่เป็นวิวของห้องนอนที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่3กันนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่3ค่ะ จะเป็นห้องที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ สนใจทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เรายื่นสินเชื่อให้ฟรีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ